ดีค่ะจาก Ribbon DIY by Mungmee Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนทำเหรียญโปรยทานเป็นรูปดอกฝ้ายคำนะคะ หรือว่าดอกสุพรรณิกานั่นเองนะคะ เป็นดอกประจำจังหวัดของบุรีรัมย์นะคะ นี่ โอเคค่ะ เรามาดูริบบิ้นที่เราใช้กันก่อน เราใช้ 3 ตัวนะคะ เป็นริบบิ้นสีเหลือง 2 ตัวสีเหลืองเหลืองออกส้มตาระฆังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นริบบิ้นกากเพชรตาโบแดงเป็นสีส้มนะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะตัวนี้ หรือว่าใครจะใช้อย่างอื่นให้มา match กันก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาตัดริบบิ้นสีพื้นก่อนที่จะทำดอกนะคะจำนวน4เส้นความยาว 16-18 นิ้วนะคะ แล้วก็พับลงมาประมาณ 10 เซนที่บอกว่า 16-18 นิ้ว เพราะว่าบางคนม้วนเกสรหนา บางคนม้วนเกสรบางนะคะ แต่อันนี้ตัวอย่างที่เราทำตอนนี้คือ 18 นิ้วนะคะ แล้วก็พับลงมาประมาณ 10 เซนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มโดยการขึ้นฐาน 4 โดยเอาเส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะเส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าเส้นที่1แล้วก็หยิบเส้นที่3เข้าไป ลอดแบบนี้นะคะ ขึ้นฐาน4ดึงให้กระชับ ใส่เหรียญค่ะวางเหรียญลงไป แล้วก็เก็บเส้นสั้นลงค่ะ บนลงล่างนะคะ แล้วก็ขวาไปซ้าย อันนี้ล่างขึ้นบน แล้วก็เส้นสุดท้ายก็มาสอดขัดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้าน ก็สอดเส้นสั้นเก็บค่ะสอดเก็บทุกเส้นเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งด้านเส้นยาวนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำจากตรงมุมก่อน โดยการจับริบบิ้นด้านบนอย่างนี้ม้วนมาด้านหลังหนึ่งรอบ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนมาด้านหน้าอีกหนึ่งรอบ ให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นเส้นตรงแบบนี้ ม้วนมาด้านหลังหนึ่งรอบ นิ้วชี้ประคองไว้ แล้วก็พอมันเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดหน้าเส้นของมันเองค่ะ ดึง พยายามอย่าให้ริบบิ้นมีรอยหักนะคะ นี่ค่ะ ทำทั้ง4มุมนะคะ พับไว้ด้านหลังหนึ่งรอบ แล้วก็ ม้วนอีกหนึ่งรอบ ก็จะเป็นแบบนี้ จับปลายสอด นี่ค่ะ ม้วนด้านหลังหนึ่ง แล้วก็ม้วนอีกหนึ่ง จับปลายสอด เส้นสุดท้ายค่ะ ม้วนด้านหลังหนึ่งรอบ ม้วนอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จับปลายสอดค่ะ ดึงให้สวยงามนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ไล่จัดดึงทีละแต่ละกลีบให้เท่าๆกันก่อน ก่อนที่เราจะทำเกสรนะคะ โอเค พอจะทำเกสรใช่ไหมคะ เราก็จับเส้นที่1 เส้นที่2ทับ แล้วก็3ทับ 4ทับค่ะ แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อีกด้านหนึ่งจับแบบนี้แล้วก็หมุนค่ะ หมุนเกสรตรงนี้ใครอยากให้หนาเท่าไหร่ก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ โอเค เมื่อได้ประมาณนี้แล้วเราก็ใช้ นิ้วจับไว้แล้วก็ปล่อยมา1เส้น พอปล่อยมา1เส้นแล้วก็จับหงายแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับปลายสอดตรงนี้ ใช้คีมช่วยนะคะ ใช้แหนบช่วยนะคะ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็หมุนกลับมาค่ะ จับปลายหงายมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สอด หงายขึ้นแบบนี้ จับปลายสอด นี่ค่ะ หงายขึ้นไปแล้วก็ปลายสอด พอเสร็จแล้วเราก็ไล่ดึงทุกเส้นก่อนให้กระชับก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกลีบนอก โดยการจับ1เส้นม้วนไปด้านหลัง1รอบ ม้วนมาด้านหน้าอีก1รอบ แบบเมื่อกี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสอดเข้าหน้าเส้นสามเหลี่ยมมุมถัดไปตรงนี้นะคะ ก็จะมาโผล่ใต้เส้นข้างล่าง แล้วเราก็จะใช้นิ้วชี้อีกข้างหนึ่งช่วยดันให้ จัดทรง ก็ได้ลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเส้นยาวทั้งหมดเลย ม้วนไปด้านหลัง1รอบ ม้วนกลับมาด้านหน้าอีก1รอบ แล้วก็จับสอด ตอนดึงค่อยๆดึงนะคะ ม้วนด้านหลัง ม้วนด้านหน้า แล้วก็สอดค่ะ ใช่ไหม แป๊บนึงนะคะ ม้วนไปด้านหลัง ม้วนมาด้านหน้า ตอนดึงอะค่ะ ใช้นิ้วชี้อีกข้างหนึ่งช่วยประคองกลีบตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงลงไปนะคะ จะได้แบบนี้ ม้วนมาด้านหลังหนึ่งรอบ แล้วก็ม้วนมาด้านหน้าอีกหนึ่งรอบ แล้วก็สอดค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะทำกลีบชั้นที่2นะคะ โดยการ จับมาม้วนมาด้านหลังหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนหมุนแบบนี้ค่ะ หมุนให้เข้ามาแบบนี้ ดูใหม่นะคะ จับมาม้วนมาด้านหลัง เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ม้วนมาด้านหลังหนึ่งรอบ จับหมุนม้วนเข้าหาตัวแบบนี้อีกหนึ่งรอบให้เป็นกลวยแบบนี้ก่อน แล้วก็จับสอด จับปลายสอดตรงหน้าสามเหลี่ยมตรงนี้เลย เส้นก็จะมาออกใต้เส้นข้างล่างนะคะ วิธีการจัดกลีบก็คือใช้นิ้วชี้ช่วยดันเหมือนกัน ตรงนี้เพื่อให้กลีบตรงนี้มีมิติหลายชั้นมากขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ช่วยให้ดูดอกไม้จะไม่แบนเกินไปนะคะ โอเค ทำอันต่อไปนะคะ ม้วนมาด้านหลังหนึ่งรอบ แล้วก็ม้วนเข้าหาตัวอย่างนี้อีกหนึ่งรอบ แล้วก็จับสอดค่ะ ค่อยๆจัดทรงนะคะ พยายามที่จะไม่ให้ริบบิ้น มีรอยยับรอยพับนะคะ ม้วนไปข้างหลัง ม้วนเข้าหาตัว แบบนี้ แล้วก็จับสอดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ม้วนไปด้านหลังหนึ่งรอบ ม้วนเข้าหาตัวอีกหนึ่งรอบ แล้วก็สอด สอดเส้นนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ โอเค ค่ะ ทีนี้เราก็จะไล่แต่งดูแต่ละกลีบให้เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทำชั้นในนะคะ ชั้นในก็คือเพื่อให้เกสรไม่แหลมแบบนี้จนเกินไปมีมิติอีกหนึ่งชั้น โดยการใช้ริบบิ้นกากเพชรใสตัดความยาวประมาณ 10 เซนนะคะ แล้วก็เอามาสอดเข้าตรงนี้ค่ะ ทั้ง4เส้น การสอดเข้าตรงนี้นะคะ มันจะมาโผล่ระหว่าง2กลีบนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วเราก็จะดึงออกมาค่ะ ถ้าใครใช้ริบบิ้นธรรมดาก็จะสอดง่ายกว่ากากเพชรนะคะ กากเพชรจะนิ่มค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมาโผล่ตรงนี้ สอดทิ้งไว้ทั้ง4เส้นก่อนนะคะ ให้เอากากเพชรขึ้นด้านบนนะคะ ตอนสอด โอเค เมื่อได้4เส้นแล้วแบบนี้ เราก็จะ พับเส้นนี้ลง มาด้านหน้าอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะจับเส้นนี้ม้วนเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับสอดเอาปลายสอดเข้าตรงใต้เส้นที่เราพับไว้นะคะ เราจะใช้ ครีมจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้แล้วก็ม้วนมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไป เส้นก็จะมาออกข้างหลังเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆดึง แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมุนกลับมา ก็มาทำเส้นนี้ ก็ครีมจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เอาหัวมาสอดแบบนี้ เส้นก็จะมาออกใต้เส้นนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ต้องดึงให้แบนเรียบมากนะคะ เพราะเราต้องการให้ชั้นมันฟูใช่ไหมคะ ก็จะให้มันพองๆแบบนี้เป็นรูแบบนี้นิดนึง จับมาม้วนแบบนี้ค่ะ ปลายสอด โอเค เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ จับอย่างนี้นะคะ สอด นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะไล่จัดทรงให้เท่าๆกันนะคะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะตัดปลายของริบบิ้นกากเพชรออก ระวังจะโดนกลีบนะคะ ตัดปลายตรงนี้ออก ตัดออกไปเลยอะค่ะ ตัดทิ้งไปเลย นี่ค่ะ แล้วด้านนอกเราก็จะใช้กรรไกรหยักแต่ง นี่ค่ะ ก็จะเรียบร้อยแล้ว งานก็จะออกมาประมาณนี้ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกัน สวัสดีค่ะ